สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า อันดับสายพันธุ์สุนัขยอดฮิตที่คนไทยนิยมเลี้ยงมากที่สุด อันดับที่หนึ่ง ชิวาวา ชิวาว่านั้นมีขนาดเล็กที่สุดในโลก มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เม็กซิโก นิสัยก็คือรักเจ้าของมากและฉลาด ไม่ค่อยส่งเสียงรบกวน มีความกล้าหาญไม่กลัวสุนัขตัวอื่นที่ใหญ่กว่า อันดับที่สอง ปอมเมอเรเนียน ปอมเมอเรเนียนมีถิ่นกำเนิดที่เมืองปอมเมอเรเนีย ประเทศเยอรมนี ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์ให้เป็นสุนัขอารักขา และได้รับการพัฒนาให้มีขนาดเล็กลง นิสัยก็คือเฉลียวฉลาดร่าเริงและตื่นตัวอยู่เสมอ ซื่อสัตย์รักเจ้าของและขี้ประจบค่ะ ต่อมาอันดับที่สามก็คือชิสุ ชิสุนั้นมีถิ่นกำเนิดจากทิเบต ชื่อชิสุเป็นภาษาจีนแปลว่าสุนัขสิงโต เป็นสุนัขในสามสายพันธุ์ชั้นสูงพวกเดียวกับปักกิ่งและปั๊ก ในสมัยโบราณพระทิเบตมอบสุนัขพันธุ์ชิสุให้จักรพรรดิจีนเป็นของกำนัลแล้วจึงแพร่หลายในประเทศอังกฤษ นิสัยก็คือแม้ตัวเล็กแต่ก็ดุเห่าเก่ง ขี้ประจบและเป็นมิตรค่ะ อันดับที่สี่ ยอร์กเชียร์เทอเรีย ยอร์กเชียร์เทอเรียมีถิ่นกำเนิดจากเมืองยอร์กเชียร์ของอังกฤษ โดยการผสมข้ามสายพันธุ์เทอเรียที่แตกต่างกันหลายสายพันธุ์ นิสัยก็คือแม้ตัวเล็กแต่กล้าหาญเฝ้าบ้านดีรักเจ้าของแต่เชื่อมั่นในตัวเองสูงจนไม่ฟังคำสั่งเจ้านาย อันดับที่ห้า อันดับสุดท้าย บีเกิล บีเกิลนั้นสุนัขพันธุ์นี้เป็นต้นแบบของการ์ตูนสุนัขสนูปปี้ที่โด่งดัง บีเกิลมีถิ่นกำเนิดที่สหราชอาณาจักร เดิมใช้ล่ากระต่ายเพราะมีประสาทดมกลิ่นที่ดีมาก ต่อมาได้ฝึกเป็นสุนัขตรวจสอบของผิดกฎหมายเช่น ยาเสพติด วัตถุระเบิด นิสัยของมันก็คือสุภาพเป็นมิตรไม่ดุร้ายขี้เล่นเหมาะสำหรับการเลี้ยงในบ้าน แต่ความเชื่องก็เลยไม่นิยมให้คนทั่วไปเลี้ยงสำหรับเฝ้าบ้าน